อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับไปรับพลังกุศลจากผู้ชายที่นั่งอยู่บนรถเข็นคนนี้พร้อมๆกันครับ คุณต้อมครับก่อนจะมานั่งเก้าอี้วีลแชร์อย่างนี้เนี่ยเก้าอี้เข็นอย่างนี้นะครับชีวิตเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็เป็น พ่อครัวครับ จาก
อ๋อเป็นพ่อครัว
ครับก็จะคือไม่ได้ดูแลตัวเอง
ครับ
รู้ว่าเป็นความดันสูงแล้วก็ปล่อยเลย
ครับ
มันไม่ไหวแล้ว
ครับ
คือล้มไงแล้วไปส่งเพื่อนส่งโรงพยาบาลไป หมอเขารับแอดมิดผ่าสมอง ผ่าเส้นเลือดก็ว่าเส้นเลือดแตก พอผ่ามาก็ไม่รู้ตัวมาหลายวันพอรู้ตัวขึ้นมา หมอมันใช้ไม่ได้แล้วข้างนึง
ทางซ้ายนี่เป็นอัมพฤกษ์ไปเลยอัมพาต
ครับ ครับ
อาการช่วงที่เอ่ออย่างนี้นะครับเป็นกี่ปีแล้วครับผมที่เป็นอย่างนี้
ตั้งแต่อายุสี่สิบตอนนี้ ห้าสิบแล้วครับ
ก็สิบปีแล้วแล้วมีอาการแทรกซ้อนอะไรเจ็บป่วยอะไรยังไงครับ
มามาครบเป็นความดันสูง
ครับ
เบาหวาน ลมชัก หอบหืด
แล้วก็เป็นอัมพาตครึ่งซีก
ครับสี่อย่างสี่อย่าง ครับ
โอ้โห อันนี้โรคซ้ำกรรมซัดจริงๆเลยนะครับผม ก็ทำให้ชีวิตนี้ยุ่งยากแล้วได้เจอถั่งเช่ายังไงครับ
ผมเห็น โฆษณา เห็นเราซื้อในทีวี
ครับ
แล้วมีความมั่นใจมากว่า ถ้าไม่ทำถ้าไม่ถ้าไม่ใช่สินค้าที่ดีเราซื้อไม่พูดเองแน่ พอฟังจากสรรพคุณถั่งเช่าอะไรแล้ว อยากอยากลองกินมาเพราะคิดว่ามัน น่าจะช่วยอะไรเราได้
ครับ
แล้วแล้วผลมันก็กลับมา มหัศจรรย์เกินเกินที่แบบ ที่ผมพูดไม่ถูก
เป็นไงมั่งครับผมพอกินถั่งเช่าเข้าไปแล้ว ครับ
เอาเอาโรคประจำตัวกันนะครับ
ครับครับ
ไอ้หอบหืดที่ต้องกินยาขยายหลอดลมทุกเช้ากลางวันเย็น
ครับ
ตอนนี้บอกตรงว่ายังกินแต่ก็คือกินเย็นอย่างเดียวก่อนนอน
ครับลดลง
ครับและไอ้ยาพ่นที่ต้องพ่นวันหนึ่งห้าครั้งหกครั้งเป็นอย่างน้อยๆ
ครับ
ตอนนี้ผมไม่พ่นแล้ว
ไม่ต้องพ่นแล้วโอ้ยสาธุสาธุ ครับ
แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่ง
ครับครับ
ผมทำในสิ่งที่ไม่เคยทำได้มานานมาก
คือ ครับ
ใช้ walker ครับลุกขึ้นมายืน แล้วก็เดิน
โอ้เดชะบุญสาธุสาธุ ครับ
ออกไปหัดเดินเองได้แต่ยังยังไปได้ไม่ไกลไม่เต็มร้อยแต่ก็ถือว่าเป็นบุญมากๆกราบเราซื้อด้วย
ครับ โอ้
ทำได้อย่างนี้เพราะเราซื้อแท้เลย
ครับครับ walker นี่สามารถลุกขึ้นมายืนด้วย walker ได้
ครับ
ซึ่งสิบปีมานี้ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ถ้าเข้าบ้านอย่างนี้แล้วก็คือต้องหาอะไรที่เตรียมมาลองแล้วก็ทัดตัวเองลง
ครับ
แล้วถ้าจะไปห้องน้ำจะไปหลังบ้านก็จะลงกับพื้นแล้วก็ค่อยๆเอามือยันไป
อ๋อเอามือกระเถิบเอาก้นเนี่ยกระเถิบกับพื้นไป โอ้
วันแรกที่จับ walker ลุกยืนได้ บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก
ไม่เคยคิดว่าจะทำได้
ครับ แล้วตอนนี้ก็เอา walker ไปอาบน้ำได้แล้ว
ออกกำลังกายในบ้านได้
อ๋อออกกำลังกายได้ด้วย
ผมกล้าพูดต่อหน้าทุกคนใครถามผมก็กล้าพูดมันเป็นว่าถั่งเช่าจริงๆคนที่เป็นสโตรกคนหนึ่ง ลุกขึ้นมาหัดเดิน ว่า พอถั่งเช่าตัวนี้คนเป็นสโตรกลุกขึ้นมายืนได้
อาจารย์วิโรจน์อึ้งไปเลยพูดพูดไม่ออกไม่รู้จะสรุปอย่างไรก็ต้องขอบอกว่า ในชีวิตนี้หกสิบแปดปีฟังปิยวาจาอะไรมาเยอะแยะแต่นี่มากกว่าปิยวาจาคือกุศลวาจาครับ